สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่าง ผมยอดวร 99กับพระอาจารย์ลึกลับนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ที่เป็นยังไงไปฟังนำกันนะครับ ก็ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพิ่นสิมีในโค้งสุดท้ายยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ
ฮัลโหล
นมัสการครับอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร
ครับครับ <laughs> สบายดีเนาะครับนี่เนาะ
สบายดีอ่ะ
ครับ
นั่งสมาธิ เห็นเลขลอยมา
ครับผม
นะ
ครับ
ลอยมาสามตัว
เอาลอยมาสามตัว ครับ
518
518
8นั่งสมาธิ
นั่ง
เลขลอยขึ้นมาอยู่ในกฎนะสามตัว
ครับ
หางเดียว
หางเดียว
ได้เมื่อคืนก็เลย ให้พ่อยอดวรลงช่องเลยเนี่ยนะ
ครับครับ ครับ มีตัวอื่นอีกบ่ครับนี่
พรชัยมงคลให้ คนติดตามช่องพ่อยอดวรโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่าน
สาธุสาธุ
ขอให้โชคดีมีชัย
ครับ
ถูกรางวัลกัน
สาธุ
ทุกคนนะเมตตา
สาธุ สาธุ
หางเดียวนั่นแหละ
ครับ
518
518ครับ
สามตัว518ถ้าตัดเล่นสองตัวก็ตัดเล่นในคู่ท้าย คู่ท้ายกับคู่หน้านะ
ครับ
เผื่อมันเข้าสองตัว
ครับ ครับ
ว่าก่อนมึงกันยังเข้าสองตัวเลยนะ
ครับ
เข้า09
ครับ
09เจ้ามือไม่รับแข็ง
อันมีเท่านี้มาครับนี่
มีหางเดียวย้อน
ครับ
คือสามตัว518
ครับครับ
ถ้าตัดเล่นสองตัวตัดเล่นคู่ท้าย18ตัดเล่นสองตัวถ้าตัดซื้อสองตัวนะ
ครับ18ใช่ไหมครับนี่
คู่ท้าย18ถ้าคู่หน้า51
18กับ51นะครับ
ตัดเผื่อมันเข้าสองตัว ถ้าเข้าสามตัวก็โชคดี
ครับ
ภาวนาเข้าสามตัว
ครับ เป็นเลขนั่งสมาธิลอยมาแม่นบ่ครับนี่
นั่งสมาธิภาวนาเลขปรากฏขึ้นให้เห็นปรากฏเลขมันลอยขึ้นมาอยู่ในกฎ
ครับ
สามตัว หางเดียว
ครับ
ให้พิจารณาเอานะ
ครับผม
พิจารณาเอาพระอาจารย์ให้กำลังใจ
ครับผม
ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ติดตามช่องพ่อเจ้าบอล99โชคดีมีชัยกันทุกคน
ครับ
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวยนะ
สาธุสาธุสาธุ ครับ ขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับ
จากพระอาจารย์ลึกลับ
ครับ <laughs> ครับ นมัสการครับ ครับ
ขอเจริญพร
ครับ สวัสดีครับ ครับ ก็เป็นเลขของพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธินะครับ พระอาจารย์ลึกลับนะครับ เพิ่นนั่งสมาธิเห็นเลขลอยมานะครับ อยู่ในกลดนะครับ เป็นเลข 518 นะครับ เพิ่นก็ว่ามีส่ำนี้นะครับ ครับ ครับ 518 นะครับ แล้วก็ 18 กับ 51 นะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ของวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ นั่งสมาธิ เลขลอยมานะครับ ครับ ก็ในโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็ได้มาจังซี่นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นก็บ่ทันได้นะครับ ก็ได้โทรถามติดต่อเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ว่า ยังบ่ทันแน่นอนนะครับ รออีกจักหนึ่งคืนเพิ่นว่า ผมก็โทรไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็พระอาจารย์เพิ่นก็ได้นั่งนะครับ ทำสมาธินะครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ว่าคืนก่อนนั้นก็บ่ชัดเจน บ่แน่นอนนะครับ ก็ยังบ่ทันได้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เลยได้นะ ชัดเจนนะครับ เพิ่นก็เลยโทรมา ผมก็เลยโทรกลับไปนะครับ ก็เป็นเลขคือจั่งเห็นนี่แหละครับ พระอาจารย์ลึกลับนะครับ เพิ่นก็ได้นั่งสมาธินะครับ มีเลขลอยมานะครับ ในกลดนะครับ ในวันที่ 16 มีนาคม 66 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ มีเลข 518 กับ 18 กับ 51 นะครับ ครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกๆท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ ครับ ก็หวังว่าคงสิเป็นโชคเป็นลาภนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ แต่งวดก่อนนะครับ ถ้าพระอาจารย์เพิ่นก็บ่สบาย ผมเองก็ได้พาพระอาจารย์ไปหาหมอนะครับ ก็มาพักอยู่ ก็มาฝันนะครับ เห็นนางรำนางไม้มาลำให้ แล้วก็มีกุมารทองถือฝาบาตรลอยขึ้นบนเพดานนะครับ ก็ที่ 91 90 นะครับ ก็เลยออก 09 นะครับ ก็สรุปว่าสิเข้านะครับ ก็คันท่านเอฟซีท่านใดได้ซื้อกลับไปก็คือสิโชคดีอยู่นะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับ เพิ่นก็ได้คือว่านี่ละ มี 518 นะครับ เห็นลอยมาในช่วงนั่งสมาธิ ลอยเข้ามาในกลดนะครับ ของโค้งสุดท้ายในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ ก็ คือเห็นนี่แหละครับ ครับ ก็ผมเองก็สิเล่าไปเรื่อยๆ เพราะว่าให้ได้เวลานะครับ ก็เพราะกฎยูทูบก็ตั้งแต่ 8 นาทีถึง 10 นาทีขึ้นไปนะครับ ก็จะได้เป็นคลิปนะครับ นะครับ ผมเอาไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นการฟังไปเป็นสีสันบันเทิงก็ได้นะครับ ครับ เพราะว่าของพระอาจารย์นี่เพิ่นก็พอสมควรนะครับ ก็แม่นพอสมควรนะครับ ก็ได้ติดตามนะครับ ก็เพราะว่าเอฟซีบางท่านก็อยากให้ติดตามให้นะครับ เลขพระอาจารย์ลึกลับนะครับ เมื่อเพิ่นหายจากประชวรแล้วเพิ่นก็เป็นปกติแล้วนะครับ ทั้งบ้านเพิ่นก็คือสิรู้ข่าวอยู่นะครับ ก็ได้ส่งข่าวให้กันอยู่บ่เซานะครับ เพิ่นก็รับรู้รับทราบนำแล้วนะครับ แต่บัดนี้เพิ่นก็เป็นปกติแล้วนะครับ เพิ่นก็เอาทำสมาธินะครับ ก็เห็นคืออย่างเล่าให้ฟังนี่แหละครับ ครับ ดังนั้นก็หวังว่าเอฟซีทุกท่านก็คงสิได้เห็นได้ฟังนะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับ เพิ่นก็บอกว่าให้เอฟซีในแฟนช่องนี่ให้มีโชคมีลาภทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ ก็ดังที่ได้ยินนะครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นกล่าวนะครับ ให้พรให้โชคให้ลาภนะครับ หวังว่าคงสิเป็นโชคเป็นลาภดังที่พระอาจารย์เพิ่นให้พรนะครับ ครับ ก็หวังว่าคงสิเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ การนั่งสมาธินะครับ ก็คันถ้าจิตบ่นิ่งนี่ก็สิบ่เห็นนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็เชี่ยวชาญแล้วนะในด้านนี้แล้วนะครับ เพิ่นก็จิตก็นิ่ง สามารถรับรู้รับทราบได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคดีที่เอฟซีและกับผมเอง ทุกคนได้เห็นได้ฟังนำเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นได้มีความเมตตา ได้บอกได้กล่าวให้ฟังนะครับ ครับ ก็หวังว่าคงสิเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็ขอ ครับ สรุปในคลิปนี้นะครับ ก็พระอาจารย์ลึกลับนะครับ นั่งสมาธิเห็นเลขลอยมาในกลดนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับ มีเลข 518 นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็บอกตัดซื้อบางครั้งเอาถืกสองตัว อาจจะเข้าสองตัวก็เป็นได้นะครับ ตัดเป็น 18 กับ 51 นะครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ บนล่างนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ก็หวังว่าเอฟซีทุกท่านทุกคนคงสิได้ฟังได้ทราบแล้วนะครับ ดังนั้นผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ